ในบางช่วงของชีวิต คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิด คุณอาจจะไม่ได้แย่งชิงใคร คุณอาจแค่ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเรียบง่ายมีความสุขและค่อยๆ เติบโต แต่ความแปลกประหลาดของโลกนี้คือ แม้คุณจะไม่ได้ทำร้ายใครเลยก็ยังมีบางคนไม่พอใจกับความสุขของคุณอยู่ดี พวกเขาคือ คนขี้อิจฉา ผู้ที่มองเห็นความสำเร็จของคนอื่นเป็นภัย ผู้ที่รู้สึกไม่พอใจเมื่อตัวเองไม่ใช่คนที่โดดเด่น ผู้ที่พยายามลากคนอื่นลงมาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสูงขึ้น หลายครั้งเราพยายามตอบโต้ หลายครั้งเราเสียเวลาอธิบาย หลายครั้งเราเหนื่อยกับการต้องปกป้องตัวเองจากคำพูดที่ไม่ใช่ความจริง แต่ในความเป็นจริง เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยก็ชนะได้ ในคลิปนี้ไม่ได้สอนคุณให้เอาคืน ด้วยความโกรธแต่จะพาคุณเดินทางผ่านแนวคิดทางจิตวิทยา เพื่อเรียนรู้วิธีเอาชนะอย่างเหนือชั้น โดยไม่ต้องเปลืองแรงเปลืองใจหรือเสียคุณค่าของตัวเอง คุณจะค้นพบว่า ความสงบนิ่งคือพลัง ความสุขของคุณคือเกราะป้องกัน และคนขี้อิจฉาจะพ่ายแพ้ต่อความสำเร็จของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องแตะต้องแม้ปลายเล็บ ในคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อคุณ ผู้ที่เลือกเติบโตแม้จะถูกกดดัน ผู้ที่เลือกนิ่งแม้จะถูกกล่าวหา ผู้ที่เลือกเดินต่อแม้จะไม่มีใครปรบมือ เป็นเครื่องมือหนึ่งเล็กๆที่ช่วยให้คุณ ยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางพายุของความอิจฉา ด้วยหัวใจที่มั่นคงอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยแสงในแบบของคุณเอง 1. รู้จักศัตรูเงียบในชีวิต ทำไมคนขี้อิจฉาจึงไม่ควรมองข้าม ในเส้นทางของชีวิตไม่ว่าคุณจะพยายามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หรือทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อความสำเร็จก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนขี้อิจฉาคนกลุ่มนี้ไม่ได้เพียงแค่รู้สึกอิจฉาเงียบๆเท่านั้นแต่บางครั้งยังเลือกที่จะแสดงออกด้วยการตำหนิแอบนินทาหรือแม้แต่พยายามฉุดรั้งคุณไม่ให้ไปถึงเป้าหมาย คนขี้อิจฉาไม่ใช่แค่ผู้วิจารณ์ธรรมดาแต่คือภาพสะท้อนของความกลัวความไม่มั่นคงในใจตัวเองเขาไม่สามารถทนเห็นใครบางคนได้ ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเองควรได้มากกว่า แต่เราควรเอาคืนเขาไหม หรือควรตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่จำเป็นเลยกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดคือการไม่ทำอะไรเลยแต่พัฒนาตัวเองให้ก้าวไกลเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง ในคลิปนี้เราจะค่อยๆ พาคุณสำรวจวิธีคิดวิธีตั้งรับ และวิธีใช้พลังเงียบๆที่จะเปลี่ยนศัตรูในเงามืดให้กลายเป็นเพียงแค่บททดสอบที่ชีวิตนำมาให้เพื่อพิสูจน์ว่าคุณแข็งแกร่งมีค่าและเปี่ยมด้วยพลังเพียงใด 2. เข้าใจรากของความอิจฉา ก่อนที่คุณจะเอาคืนอย่างเหนือชั้น คุณต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงอิจฉาคุณ บางคนอิจฉาเพราะคุณมีสิ่งที่เขาไม่มี บางคนอิจฉาเพราะคุณกล้าในขณะที่เขากลัว บางคนอิจฉาเพราะคุณเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นแต่ไม่กล้าก้าวไป ความอิจฉาไม่ได้บ่งบอกว่าคุณผิด มันบอกว่าคุณทำบางสิ่งถูกต้องต่างหาก ถ้าคุณไม่โดดเด่น ถ้าคุณไม่ก้าวหน้า ถ้าคุณไม่ฉายแสง คนเหล่านี้จะไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลย คนขี้อิจฉาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่กำลังพาคุณไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ 3. กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือการไม่สู้แต่เติบโต คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการเอาคืน คือการทำให้คนอิจฉารู้สึกเจ็บเจ็บแค้นหรือเสียหน้า แต่ในความเป็นจริงการตอบโต้เช่นนั้น เพียงแค่ทำให้คุณลดตัวลงไปอยู่ในเกมเดียวกันกับเขา เกมแห่งความขลาดความกลัวและความขมขื่น กลยุทธ์ที่เหนือชั้นที่สุดคือการเติบโตอย่างเงียบๆจนเขาไม่สามารถตามคุณทันได้อีกต่อไป ไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายไม่ต้องแก้ต่าง เพราะเวลาจะเป็นพยาน ในทุกความสำเร็จที่คุณสร้าง ในทุกก้าวที่คุณกล้าก้าว ในทุกวันที่คุณไม่หยุดพัฒนา เขาจะเจ็บเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย 4. เปลี่ยนความรู้สึกเจ็บปวดเป็นพลังแห่งการเติบโต หลายคนเมื่อถูกคนขี้อิจฉาทำร้ายไม่ว่าจะทางคำพูดการกระทำหรือพลังงานลบที่แผ่มาเงียบๆมักจะรู้สึกเจ็บเสียใจหรือสับสนบางคนเผลอตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทำผิดอะไร หรือเราควรเปลี่ยนตัวเองใหม่ แต่ขอให้คุณหยุดทุกความคิดนั้นไว้แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังของการพัฒนา 1. ใช้ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นกระจกสะท้อนใจ ถามตัวเองว่า สิ่งที่เขาอิจฉาคืออะไร แล้วจงภูมิใจกับมัน 2. เปลี่ยนความเจ็บใจเป็นเชื้อเพลิงของความสำเร็จ ความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ควรกลบเกลื่อน แต่คือสิ่งที่ควรกลั่นกรองให้กลายเป็นแรงผลักดัน 3. สร้างวินัยในความเงียบ บางครั้งการไม่ตอบโต้อะไรเลยแต่เอาเวลาไปสร้างชีวิตให้ดีขึ้นคือคำตอบที่ดังและชัดเจนที่สุด คนที่พัฒนาในความเงียบมักจะกลายเป็นพายุที่ใครก็ไม่สามารถหยุดได้ 5. เลือกโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ ในโลกใบนี้มีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หนึ่งในนั้นคือความคิดของคนอื่น และอีกหนึ่งคือ ความอิจฉาที่เกิดจากใจของเขาไม่ใช่ใจของเรา แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือปฏิกิริยาของเราเองลองพิจารณาสิ่งที่ คุณไม่สามารถห้ามไม่ให้คนอื่นพูดถึงคุณในทางลบ คุณไม่สามารถห้ามไม่ให้ใครบางคนรู้สึกอิจฉาคุณ แต่คุณสามารถเลือกที่จะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้น มาทำลายความสงบในใจ จงโฟกัสที่คุณค่าของตัวเองไม่ใช่คำพูดของคนอื่น และเมื่อคุณโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ โลกภายนอกจะเริ่มไร้พลังในการทำร้ายคุณ 6. พิสูจน์ตัวตนด้วยความสำเร็จไม่ใช่คำอธิบาย คนขี้อิจฉามักพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร เขาจะบั่นทอนคุณด้วยคำพูดเช่น เขาก็แค่โชคดี ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ถ้าไม่มีคนนั้นช่วยก็คงไม่ได้ดีแบบนี้หรอก คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายใดๆ เพราะในโลกความจริงคำพูดไม่มีน้ำหนักเท่าการกระทำ จงเดินหน้าสร้างผลงานสร้างชีวิตสร้างเส้นทางของคุณต่อไปอย่างแน่วแน่ แล้วในวันหนึ่งผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองคำสักคำเดียว คนที่เอาชนะได้จริงไม่ใช่คนที่เสียงดังแต่คือคนที่พิสูจน์ด้วยสิ่งที่เขาเป็น 7. สร้างเกราะคุ้มกันทางจิตใจด้วยความเข้าใจ หนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการจัดการกับพลังลบจากคนขี้อิจฉาคือความเข้าใจ เมื่อคุณเข้าใจคนขี้อิจฉาในระดับลึกคุณจะไม่โกรธเขา คุณจะเห็นใจแทนที่จะตอบโต้ เขาอิจฉาเพราะขาดความมั่นคงในใจ เขาอิจฉาเพราะมีแผลในอดีตที่ไม่เคยสมหวัง เขาอิจฉาเพราะยังไม่เคยเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นกับการเปรียบเทียบกับใคร เมื่อคุณมองด้วยความเข้าใจคุณจะรู้สึกสงบขึ้น และความสงบนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนที่เหนือ กว่า 8. ยิ่งเงียบยิ่งชนะ การตอบโต้คนขี้อิจฉาด้วยคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงอาจทำให้คุณรู้สึกได้เอาคืน แต่ผลที่แท้จริงคืออะไร คุณเสียพลังงาน คุณเสียเวลา คุณทำให้คนที่ไม่ควรมีพลังในชีวิตคุณกลายเป็นศูนย์กลางที่คุณหมุนรอบ แต่เมื่อคุณเลือกความเงียบไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณมั่นคง คุณจะเริ่มชนะในเกมที่เขายังไม่เข้าใจว่าเล่นอยู่ เพราะแท้จริงแล้ว คนที่เสียงดังที่สุดมักเป็นคนที่กลัวที่สุด และคนที่เงียบที่สุดมักเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด 9. ปล่อยให้กฎแห่งกรรมจัดการในแบบที่แม่นยำที่สุด ในทางจิตวิทยาและปรัชญาตะวันออกมีหลักคิดสำคัญอยู่อย่างหนึ่งว่า ทุกการกระทำมีผลของมันเสมอไม่ช้าก็เร็ว คนที่เต็มไปด้วยความอิจฉามักจะใช้ชีวิตโดยมีพลังลบปกคลุมพวกเขาจะต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการจับผิดด้อยค่าหรือเฝ้ามองความสำเร็จของคนอื่นแทนที่จะพัฒนาตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป เขาจะยังอยู่ที่เดิม เขาจะกลายเป็นคนขมขื่นมากขึ้น เขาจะเหนื่อยกับเกมที่เขาเองก็ไม่เข้าใจกฎ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ก้าวต่อไปและปล่อยให้กฎธรรมชาติค่อยๆทำงานของมัน การไม่ตอบโต้ไม่ใช่ความยอมแพ้ แต่คือการไว้วางใจในระบบที่ยุติธรรมที่สุด ระบบที่เรียกว่าผลของการกระทำ 10. ยิ่งถูกอิจฉาแสดงว่าคุณยิ่งสำคัญ เคยไหมที่อยู่เฉยๆก็โดนเกลียด เคยไหมที่ประสบความสำเร็จแล้วกลายเป็นเป้าหมายของคำซุบซิบ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า คุณเริ่มมีผลกระทบต่อโลกแล้ว คนที่ไร้แสงจะไม่มีใครสนใจ แต่เมื่อคุณเริ่มฉายแสง แม้เพียงเล็กน้อย มันจะสะท้อนให้เห็นตัวตนของคนรอบข้างว่า ใครยินดีไปกับคุณจริงๆ ใครรู้สึกไม่มั่นคงเพราะความสำเร็จของคุณ คนขี้อิจฉาคือหลักฐานว่าคุณกำลังเดินถูกทาง 11. สร้างชีวิตให้สวยงามจนเขาต้องเงียบเอง จินตนาการถึงภาพนี้ที่คุณเดินผ่านกลุ่มคนที่เคยพูดว่าคุณจะทำไม่ได้หรอก แต่วันนี้พวกเขานิ่งเงียบเพราะ คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข คุณมีเส้นทางของคุณที่ชัดเจน คุณไม่เคยหยุดแม้สักวันเดียวในการพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะคนขี้อิจฉาคือการเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าพูดถึงอีกต่อไป เพราะยิ่งคุณก้าวไปไกลเขายิ่งไม่มีพื้นที่ในชีวิตคุณ และเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาจะยอมรับ โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ 12. ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นไม่ใช่เพื่อเอาคืนแต่เพื่อเป็นอิสระ หลายคนเข้าใจผิดว่าการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นคือการประชดหรือพิสูจน์ให้คนที่เคยดูถูกเห็น แต่แท้จริงแล้ว คุณควรใช้ชีวิตให้ดีขึ้นไม่ใช่เพราะพวกเขา แต่เพราะตัวคุณเอง เพราะคุณรู้ว่า คุณสมควรได้รับชีวิตที่สงบและมั่นคง คุณสมควรมีเป้าหมายที่ชัดเจนและยั่งยืน คุณสมควรใช้พลังชีวิตกับสิ่งที่สร้างไม่ใช่สิ่งที่ทำลาย และเมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยเหตุผลนี้ คุณจะเป็นอิสระจากคนขี้อิจฉาอย่างแท้จริง 13. เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามเรียนรู้ เมื่อเจอคนขี้อิจฉาหลายคนมองว่านั่นคือ สนามรบที่ต้องสู้ต้องปะทะต้องตอบโต้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ มองว่ามันคือ สนามเรียนรู้ที่ให้คุณได้ฝึกความเข้าใจฝึกการควบคุมอารมณ์ฝึกความสงบนิ่ง และฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง คุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ทรงพลังที่สุด เพราะทุกครั้งที่คุณไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ตอบกลับด้วยความนิ่ง คุณกำลังสร้างกรอบทางจิตใจที่จะปกป้องคุณไปตลอดชีวิต 14. ยิ่งให้อภัยยิ่งก้าวหน้า นี่อาจดูเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งในใจใครหลายคน ทำไมเราต้องให้อภัยคนที่อิจฉาเราด้วย เขาไม่ได้สมควรได้รับมันเลยนะ แต่ความจริงคือ การให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อคุณ เพราะการแบกความโกรธความแค้น หรือความคับข้องใจเอาไว้ คือการอนุญาตให้คนขี้อิจฉา มีพลังเหนือความสุขของคุณอยู่เสมอ แต่เมื่อคุณให้อภัย คุณได้กลับคืนมาซึ่งความสงบในใจ คุณได้พลังชีวิตกลับคืน และคุณจะเดินต่อไปได้อย่างเบาสบาย 15. ความเงียบคือเสียงของความมั่นคง ในโลกที่เสียงดังกลบทุกความรู้สึกความเงียบจึงกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด คนที่มีความมั่นคงในใจเท่านั้นจึงจะกล้า เงียบ ท่ามกลางเสียงนินทาเสียดสีหรือกล่าวหาจากคนขี้อิจฉา เพราะเขารู้ว่า ความจริงไม่ต้องอธิบาย และความสำเร็จไม่ต้องประกาศ ความเงียบของคุณจะสร้างความสงสัยในใจคนขี้อิจฉา จะทำให้เขาเริ่มหงุดหงิดกับคำถามที่ไร้คำตอบ จะทำให้เขาเริ่มรู้สึกเล็กลงในใจตัวเอง และท้ายที่สุด เขาจะพ่ายแพ้ต่อความนิ่งของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องขยับแม้แต่คำเดียว 16. ปล่อยให้แสงของคุณพูดแทนคำพูดใดๆ ทุกคนล้วนมีแสงในตัวเอง ไม่ใช่แสงที่มองเห็นด้วยตาแต่เป็นพลังในใจที่สว่างไสวเมื่อเรากำลังทำสิ่งที่ดีพัฒนาเติบโตและรักตัวเอง เมื่อคุณอยู่ในเส้นทางของการพัฒนา แสงของคุณจะเริ่มฉายออกมาโดยไม่ต้องพยายาม ผู้คนที่ดีจะถูกดึงดูดเข้ามา ผู้คนที่ขมขื่นจะเริ่มถอยห่าง และคนขี้อิจฉาจะเริ่มรู้สึกด้อยกว่า โดยอัตโนมัติ แสงของคุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เพราะมันมีหน้าที่แค่ส่องทางของคุณเองให้ชัด 17. สร้างกำแพงพลังบวกในจิตใจ จิตใจของเราคือสนามที่เต็มไปด้วยพลังงาน ทั้งบวกและลบ เมื่อเราปล่อยให้พลังงานลบจากคนขี้อิจฉาเข้ามา โดยไม่กรองมันจะเริ่มป่วนความสงบภายใน ทางออกคือการสร้างกำแพงพลังบวกที่มั่นคงพอจะกันสิ่งเหล่านี้ไว้ วิธีง่ายๆได้แก่ เริ่มวันใหม่ด้วยความกตัญญู เขียนสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเองวันละข้อ หลีกเลี่ยงการเสพข่าวสารหรือคำพูดที่ทำร้ายใจ ล้อมรอบตัวด้วยคนที่ส่งเสริมไม่ใช่แข่งขัน เมื่อคุณมีพลังงานบวกอยู่ภายใน พลังงานลบจากคนขี้อิจฉาจะไม่มีทางทะลุเข้ามาได้ 18. อย่าให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ให้คุณค่า หนึ่งในเหตุผลที่คนขี้อิจฉามีพลังมากเกินไปในชีวิตเรา คือเราเผลอให้ความสำคัญกับคำพูดและการกระทำของเขามากเกินไป แต่ในความเป็นจริง เขาไม่ใช่คนที่จ่ายค่าเช่าชีวิตเรา เขาไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนี้ตอนเราท้อ เขาไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนั้นตอนเราลุกขึ้น แล้วทำไมเราต้องให้เขามีสิทธิ์ในการนิยามคุณค่าของเรา คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ควรมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณแม้แต่น้อย 19. สร้างชีวิตที่เต็มไม่ใช่แค่สวยงาม คนขี้อิจฉามักจะอิจฉาภายนอกของชีวิตคุณ บ้านรถงานการยอมรับ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นคือ ความสงบในใจที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ความภูมิใจในตัวเองที่ไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบ ความสัมพันธ์ที่ดีที่คุณรักษาไว้ด้วยความจริงใจ ชีวิตที่เต็มคือชีวิตที่มีคุณค่าในทุกด้านไม่ใช่แค่ภาพที่คนเห็น และเมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้ได้จริง ต่อให้คนอิจฉามองมาอย่างริษยาเขาก็จะไม่มีทางเข้าถึงคุณได้เลย 20. ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน สุดท้ายแล้วทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ รวมถึง ความตั้งใจจริงของคุณ ความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดจากโชค และความสงบนิ่งที่ไม่ได้เกิดจากความเฉยชาแต่เกิดจากการฝึกฝนภายใน คนขี้อิจฉาจะพูดถึงคุณได้ไม่นาน ถ้าคุณยืนหยัดได้นานกว่า และในวันหนึ่งเมื่อภาพทั้งหมดชัดเจน เขาจะเป็นคนที่หายไปอย่างเงียบงัน ในขณะที่คุณยังคงยืนอยู่ตรงนั้น สูงกว่าเดิมแข็งแกร่งกว่าเดิมและเหนือกว่า โดยไม่ต้องทำอะไรเลย 21. คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกการเปรียบเทียบ หนึ่งในแรงผลักดันลึกๆของคนขี้อิจฉาคือ ความต้องการเหนือกว่า แต่ความจริงแล้วชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแบบเส้นตรงที่ใครต้องชนะเสมอ คุณอาจเคยรู้สึกแบบนี้ เขาได้ดีกว่าเราเราควรทำให้ดีกว่านี้ไหม เขาได้คำชมเยอะกว่าเราผิดปกติหรือเปล่า เขาอิจฉาเราเพราะเราได้ในสิ่งที่เขาไม่มีแล้ว เราควรรู้สึกผิดไหม คำตอบคือไม่ เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะใคร คุณเกิดมาเพื่อชนะใจตัวเอง และการไม่หลงไปในเกมเปรียบเทียบคือชัยชนะที่แท้จริง 22. อยู่เหนือพวกเขาโดยไม่ต้องยกตัวเอง การอยู่เหนือคนขี้อิจฉาไม่ได้แปลว่าคุณต้องยกตัวเองหรือแสดงออกว่าเก่งกว่าดีกว่าหรือสำเร็จกว่า แต่คือการไม่ยอมลดตัวลงไปอยู่ในระดับเดียวกันคุณสามารถนิ่งคุณสามารถยิ้ม คุณสามารถเดินผ่านเขาไปด้วยใจสงบโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย เพราะในที่สุด สิ่งที่เขาพูดจะกลายเป็นเสียงสะท้อนของความไม่มั่นคงในใจเขาเองในขณะที่คุณ จะกลายเป็นภาพของความสุขสงบที่เขาแกล้งทำเป็นไม่เห็น แต่หยุดมองไม่ได้ 23. อย่าปล่อยให้คนที่ไม่รู้จักคุณเป็นคนกำหนดคุณค่าให้คุณ คนขี้อิจฉาส่วนใหญ่แทบไม่รู้จักคุณจริงๆ เขาไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง เขาไม่รู้ว่าคุณต้องสูญเสียอะไรเพื่อจะได้สิ่งที่มี เขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มคือหยดน้ำตาหลายพันหยด แต่เขาจะตัดสินจากสิ่งที่เขาคิดว่าเห็น และพยายามลากคุณให้ลงมาอยู่ในระดับที่เขารู้สึกปลอดภัย อย่าปล่อยให้คนนอกกำหนดภาพตัวเองในใจคุณ เพราะตัวคุณ คือคนเดียวที่รู้จักตัวเองดีที่สุด และเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหน 24 ทุกการเติบโตย่อมทิ้งบางคนไว้ข้างหลัง ในเส้นทางการพัฒนาตัวเองไม่ใช่ทุกคนจะเดินไปกับคุณได้ โดยเฉพาะคนขี้อิจฉา ที่ไม่ต้องการให้คุณโตขึ้น เพราะนั่นหมายถึงเขาจะต้องยอมรับว่าเขาหยุดอยู่กับที่ แต่จำไว้นะว่า คุณไม่ได้ผิดที่เลือกเติบโต คุณไม่ได้ใจร้ายที่เลือกเดินต่อ คุณไม่ได้เย็นชาที่ไม่หยุดรอคนที่ไม่เคยเดิน คนที่ใช่จะเดินข้างคุณ คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหายไปจากชีวิต และคุณจะรู้ว่า การเติบโตคือความงามอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง 25 เมื่อคุณหยุดใส่ใจคนขี้อิจฉาจะเริ่มสับสน คนขี้อิจฉามักมีแรงจูงใจจากความสนใจ พวกเขารู้สึกว่าถ้าคุณโกรธแปลว่าเขามีอิทธิพล ถ้าคุณตอบโต้แปลว่าเขาควบคุมอารมณ์คุณได้ถ้าคุณเสียใจแปลว่าเขาชนะ แต่เมื่อวันหนึ่งคุณเฉยคุณนิ่ง คุณเดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะเริ่มสับสนว่าทำไมคุณไม่สะเทือน และในที่สุดพลังของเขาจะค่อยๆหายไปเพราะคุณไม่เลี้ยงมันอีกต่อไป 26 ไม่มีคำตอบไหนที่เสียงดังเท่า ความสำเร็จที่เงียบงัน ไม่ต้องพูดไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องอธิบาย แค่ใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เติบโตไปอย่างช้าๆและมั่นคงแล้ววันหนึ่ง คุณจะยืนอยู่ในจุดที่คำพูดของคนขี้อิจฉา กลายเป็นเพียงเสียงเบาๆในความทรงจำของคุณ เพราะในวันนั้น คุณจะยุ่งเกินกว่าจะหันไปฟังเสียงที่ไม่สร้างอะไรเลย 27 อย่าปล่อยให้เขาดึงคุณออกจากเส้นทาง คนขี้อิจฉาไม่ใช่แค่อิจฉา แต่เขาอยากเห็นคุณหยุด อยากเห็นคุณถอย อยากเห็นคุณล้มเหลว นั่นคือชัยชนะของเขา แต่คุณไม่จำเป็นต้องให้ของขวัญชิ้นนั้นแก่เขาเลย จงก้มหน้าและเดินต่อไป จงฟังหัวใจของตัวเองไม่ใช่เสียงซุบซิบ และจงเชื่อว่า เส้นทางของคุณคู่ควรกับการเดินต่อแม้ไม่มีเสียงปรบมือ 28 ยิ่งคุณนิ่งคนขี้อิจฉายิ่งเปิดเผยตัวเอง ธรรมชาติของความอิจฉาคือมันไม่สามารถทนความนิ่งได้ เมื่อคุณไม่ตอบโต้อย่างที่เขาหวังเขาจะเริ่มแสดงความไม่ปกติออกมา พูดมากขึ้น กล่าวหาแรงขึ้น โจมตีโดยไร้เหตุผลมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือนิ่งให้มากกว่าเดิม เพราะเมื่อคุณไม่ไหวติง เขาจะกลายเป็นภาพสะท้อนที่เปิดเผยจิตใจของตัวเองออกมาเต็มที่ และผู้คนรอบข้างจะเริ่มมองเห็นความจริง โดยที่คุณไม่ต้องปกป้องตัวเองเลยสักคำ 29 ความสงบนั้นดังที่สุดในระยะยาว ในระยะสั้นคนที่เสียงดังอาจดูเหมือนมีพลัง แต่ในระยะยาว คนที่สงบนิ่งเท่านั้นที่ทรงพลัง เพราะความสงบคือสัญญาณของการควบคุม และการควบคุมตนเองคือหลักฐานของทุกความสำเร็จ อย่าใช้พลังของคุณไปกับสิ่งที่ไม่คู่ควรกับเวลา เพราะวันหนึ่งสิ่งที่คุณอดทนวันนี้จะกลายเป็นเกราะที่ไม่มีใครทำลายได้ 30 คนขี้อิจฉาคือครูของการฝึกใจ ใช่ครับ เขาไม่ใช่ศัตรูของคุณ เขาคือครูที่ไม่มีชื่อเสียงแต่ให้บทเรียนล้ำค่าที่สุด เขาสอนให้คุณไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่น เขาสอนให้คุณฝึกใจให้นิ่งแม้มีคำตำหนิ เขาสอนให้คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองแม้ไม่มีใครเห็น เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองว่าเขามีประโยชน์ คุณจะไม่โกรธไม่กลัวและไม่ต้องการหนี แต่คุณจะเข้าใจว่าบททดสอบแบบนี้มีไว้เพื่อพาคุณไปไกลขึ้น 31 ให้ความสุขของคุณเป็นคำตอบสุดท้าย คุณไม่ต้องโต้เถียง ไม่ต้องตอบกลับ ไม่ต้องประกาศชัยชนะ แค่มีความสุขในแบบที่เป็นคุณ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อประชดไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ แต่เพราะคุณเลือกที่จะพาตัวเองพ้นจากความวุ่นวาย และวันหนึ่ง คนขี้อิจฉาจะเงียบไปเอง เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เขาทำแล้วจะพรากความสุขจากคุณได้เลย บทที่ 32 อย่าเสียเวลาเปลี่ยนความคิดใคร คนขี้อิจฉาไม่ได้ต้องการความจริง เขาต้องการแค่เหตุผลที่จะรู้สึกว่าคุณต่ำกว่าเขา ดังนั้นอย่าเสียเวลาอธิบายอย่าเสียพลังแก้ต่าง เพราะความจริงของคุณไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากเขา เปลี่ยนเป้าหมายจากทำให้เขาเข้าใจ ไปเป็นทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า เพราะเมื่อคุณไปถึงจุดที่สูงพอ เสียงของเขาจะเบาลงจนแทบไม่ได้ยินเลย 33 คุณไม่ต้องกลัวคำพูดของใครถ้าคุณมั่นคงพอ คำพูดของคนขี้อิจฉาอาจทำให้คุณสะดุดได้ ถ้าคุณไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง แต่เมื่อคุณรู้ว่า คุณไม่ได้มาไกลเพราะโชค คุณไม่ได้ดีขึ้นเพราะใครให้ คุณไม่ได้สำเร็จเพราะภาพลวงตา คุณจะหยุดกลัวคำพูดของคนที่ไม่รู้จักหัวใจคุณเลย และในวันนั้น คุณจะเดินอย่างมั่นคงแม้เสียงรอบตัวจะวุ่นวายเพียงใดก็ตาม 34 ชีวิตไม่ใช่เวทีให้ใครตัดสิน หลายคนใช้ชีวิตราวกับกำลังอยู่บนเวที คอยฟังเสียงปรบมือคอยระวังคำวิจารณ์คอยหวังการยอมรับ แต่คุณรู้ไหม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแสดงให้ใครดู คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดแข่งกับคนขี้อิจฉา เพราะคุณไม่ได้อยู่บนเวทีเดียวกับเขาเลยตั้งแต่ต้น 35 ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแล้วเดินต่อไป บางครั้งเราอยากให้คนขี้อิจฉาเข้าใจ บางครั้งเราอยากให้เขากลับตัวหรือรู้สึกผิด แต่ในความเป็นจริง ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะเปลี่ยนใคร หน้าที่ของคุณคือการเติบโตต่อไป ดูแลจิตใจให้เข้มแข็ง และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นที่เดิมของเขา เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเดินไปข้างหน้ากับเราได้ เพราะในท้ายที่สุดการให้อภัยในใจเงียบๆคือชัยชนะที่แท้จริง ท้ายที่สุด เราไม่สามารถควบคุมความคิดความรู้สึกหรือคำพูดของคนอื่นได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของเราได้เสมอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลังอันแท้จริง คนขี้อิจฉาจะยังคงอยู่ เขาอาจเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสถานะ แต่ตราบใดที่คุณยังเดินไปข้างหน้าอย่างมีแสงสว่างในใจ คุณจะไม่มีวันถูกความมืดของเขากลืนกิน จงให้ความสุขของคุณเป็นคำตอบ ให้ความเงียบของคุณเป็นกำแพง ให้การเติบโตของคุณเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุด และหากจะให้มากกว่านั้น ให้การให้อภัยในใจเงียบๆเป็นของขวัญสุดท้าย ที่คุณมอบให้คนที่พยายามลากคุณลงมา ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะคุณคู่ควรกับความสงบมากกว่า จงจำไว้นะว่า ความเหนือชั้นที่แท้จริงไม่ใช่การตอบโต้แต่คือการยืนอยู่สูงขึ้น โดยไม่ต้องผลักใครลง และคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นอย่างงดงาม